มันโดนพายุครับ รู้สึกแย่ เราไม่มีสนามเล่น พอกินข้าวเสร็จก็ต้องขึ้นห้องค่ะ หนูไปเล่นตรงข้างตึก อยากได้สนามเด็กเล่นกลับมาครับ
และวันนี้ค่ะ คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ รวมถึงพี่ๆนักศึกษาจากสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล จะมาช่วยกันเนรมิตสนามเด็กเล่นของน้องๆ โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เรียกได้ว่ายกกันมาทั้งสถาบันเลยล่ะค่ะ แต่ว่าสถาบันโภชนาการทำไมไม่มาดูแลเรื่องอาหารการกินของน้องๆ กลับมาดูแลเรื่องสนามเด็กเล่นแทน รายการอาสาสร้างสรรค์จะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยสถาบันของเราเนี่ยจะดูแลเกี่ยวกับด้านอาหารความเป็นอยู่แล้วก็โภชนาการที่ดีของประชาชนนะครับแต่ว่าเด็กเนี่ยจำเป็นต้องมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยเราจึงเล็งเห็นก็เลยมาปรับปรุงสนามเด็กเล่นให้กับน้องๆครับ
แล้ววันนี้เห็นคนมาน้อยมากไหนแบบพี่เคนพี่เบย์บอกเขาตัวว่าทั้งสถาบันเลยอะ
ปกติจริงๆแล้วมาเยอะกว่านี้มากครับแต่วันนี้เรามาแค่แบบว่าเซอร์เวย์ดูสถานที่ก่อนพี่ๆของทางสถาบันนี่แหละครับผู้ที่ชำนาญก็จะมาดูโครงสร้างปรับปรุงให้มันแข็งแรงเพื่อที่จะวันจริงคนเราจะมาประมาณแปดสิบคนเลยครับเดี๋ยวจะมาช่วยกัน
ก็นอกจากพี่ๆที่เจ้าหน้าที่จะมาปรับปรุงสถานที่ก่อนล่วงหน้านะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาดูความพร้อมในการที่จะจัดกิจกรรมในวันจริง เรื่องเกี่ยวกับความการให้ความรู้ทางโภชนาการแล้วโดยที่จะมีกิจกรรมเกม
อืม
หรือว่ามีอาหารมีอะไรอย่างนี้มาเล่นกับน้องๆด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ มีวันจริงด้วยเหรอคะ
มีครับ
ให้เรามาแทนแล้วยังบอกวันผิดอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เขาต้องไม่รบกวนเวลาดีกว่าเนอะเดี๋ยวให้ช่างเขาทำดีกว่าตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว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  อย่าพึ่งครับ
โทษ อ๋อ
ไหนๆก็มาแล้วขาดคนพอดีใช่ไหม
ขาดคนเลยเหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาอยู่ช่วยกันก่อนดีกว่าไหม
อยู่ช่วยโอเค
เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวฟรีโอเคไหม
โอ้ยแล้วเลี้ยงข้าวอ่ะป้าป้าพี่เจป้าเดี๋ยวหนูนำเองป้าไปค่ะทุกคนตามมา
ไปเลย
พี่ห่วงคะวันนี้เราต้องมาแบบปรับปรุงพื้นที่อะไรยังไงบ้างอะคะ
อ๋อครับ คือตอนนี้เราจะเสริมเจาะเหล็กลงไปแล้วจะตีแบบล็อก เทปูนล็อกเสาไม่ให้มันมันมันโยก
อืม
เพื่อเพื่อจะดึงแสลน จะได้แข็งแรงครับ
นี่แค่กิจกรรมวันแรกนะคะ ยังเหนื่อยขนาดนี้เลย แต่ก็สนุกมากๆ ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะสำหรับกิจกรรมในวันที่สองจะมีอะไรบ้าง และสุดท้ายผลงานสนามเด็กเล่นจะออกมาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
การที่จุดประสงค์ในการทำไปครั้งนี้นอกจากให้เป็นความดีถวายแด่พ่อหลวงของเราแล้วเนี่ยสิ่งอันหนึ่งก็คือเราจะเห็นสร้างความร่วมมือร่วมใจและร่วมแรงระหว่างนักศึกษากับบุคลากรของชาวสถาบันที่ได้ไปสร้างความตระหนักให้รู้จักเสียสละเพื่อองค์กรเสียสละเพื่อประชาชนแล้วก็อยู่ร่วมกันแบบอย่างมีความสุข
กิจกรรมแรกในวันนี้ค่ะ เป็นการปลูกต้นไม้บริเวณรอบสนามของโรงเรียน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับทางโรงเรียน และในอนาคตต้นไม้เหล่านี้ก็จะกลายมาเป็นร่มเงาให้กับน้องๆค่ะ หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จก็ได้เวลาแยกย้ายกันทำงานแล้วล่ะค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน
ตอนนี้นะคะที่สนามเด็กเล่นเนี่ยพี่ๆกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นมากๆเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนที่สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะพาไปดูกิจกรรมด้านในค่ะเขากำลังให้ความรู้แล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่าไปเลย
ชอบกินผักผลไม้กันไหมคะ อ้าว รู้ไหมนอกจากมีวิตามินและเกลือแร่แล้วผักผลไม้ช่วยอะไรเราได้อีก อ่า แต่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วย ช่วยให้เราไม่เป็นโรคท้องผูกนั่นเอง ถ้าเรากินแต่เนื้อ กินแต่ข้าว กินแต่แป้งนะ รับรองเราถ่ายไม่ออกปวดท้องทั้งวันแน่เลย เราก็เลยต้องกินพวก ผักผลไม้เข้าไปช่วยด้วยนะคะอ่ะ เกมก็จะมีเกมของโภชนาการนะคะ เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้ว่าอาหารที่รับประทานในแต่ละวันเนี่ยมีอาหารครบห้าหมู่หรือเปล่า และแต่ละหมู่นั้นมีประโยชน์อย่างไร อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นข้อควรระวังในการรับประทานอาหาร อย่างเช่น อาหารที่หวานมันเค็ม แล้วก็จะแนะนำให้เด็กๆรู้จักเลือกซื้อ แล้วก็รู้จักเลือกการทานอาหารค่ะ ไหนดูซิรูปนี้รูปอะไรเนี่ย ของชอบใครบ้าง ชอบใช่ไหม ในเนี้ยใช้น้ำมันเยอะหรือเปล่า โรยเกลือเยอะหรือเปล่า แล แล้วเราควรกินบ่อยๆไหมเนี่ย อ่า
So I am very proud uh, if I join this and I like this type of activity. Uh, I introduce uh, a new culture, uh, their activity. I also know uh, how they uh, study uh, their children. So it's a very uh, new experience. Uh, I like it.
สรุปที่บอกไปเมื่อกี้ กินหวานมากๆ มันมากๆ เค็มมากๆ เป็นโรคอะไรบ้างนะ หนึ่งโรคเบาหวาน สอง อ่าโรคไต ไขมันในเลือดสูง แล้วก็ความดันโลหิตสูง อย่าลืมโรคอะไรที่ทำให้หน้าท้องเราป่องเป็นลูกกลมเลย เป็นโรคอ้วนนั่นเองอ่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสาธิตวิธีการทำแซนด์วิชโดยจะให้เด็กๆมาร่วมด้วยช่วยกันทำด้วยนะคะ แล้วเราก็จะอธิบายว่าในแซนด์วิชนั้นมีคุณประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ ตอนเรียนจะรู้สึกว่าเรียนเยอะแล้วก็เรียนหนัก แต่ในการได้มาสอนเด็กๆ เราก็จะได้เรียนรู้การถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้นั้นไปให้เด็กๆ แล้วก็ให้คนอื่นค่ะ เพราะว่าเด็กๆ ก็จะเป็นคนที่นำความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเขาเองค่ะ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ น้องๆได้ทั้งความรู้และความสนุกกันไปเต็มที่เลยล่ะค่ะ ได้ความรู้กันไปแล้วต้องไปเติมพลังกันซะหน่อย กับอาหารที่ทางสถาบันโภชนาการเตรียมมาเพื่อน้องๆโดยเฉพาะ เรียกว่าวันนี้จัดเต็มกันเลยทีเดียว ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน ครบทั้งห้าหมู่แน่นอน กิจกรรมด้านในเสร็จแล้ว เราไปต่อกันที่สนามเด็กเล่นดีกว่าค่ะ คืบหน้าไปเยอะเลยนะเนี่ย
ก็รู้สึกว่าเหมือนได้ผ่อนคลายดีนะครับ
ได้ผ่อนคลาย
ปกติแบบทำงานนั่งโต๊ะมานานก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ออกมาทำอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
แบบว่าเบื่อแล้วนั่งโต๊ะทำงาน
เบื่อแล้วนั่งโต๊ะเออขอออกมาทำอะไรแบบในพื้นที่โลกกว้างนิดหนึ่ง
อ่าโอ้
อ่าแล้วยิ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือเด็กด้วยแบบนี้ยิ่งชอบ
ปกติอะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเท่าไรก็เอ่อก็ได้มาร่วมทำกับเพื่อนๆในรุ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็แบบได้เห็นความสามัคคีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนการทำอันเนี้ยมันก็ทำให้ทั้งเด็กอ่ะเขามีความสุขในการที่เขาได้เล่นของเล่นแล้วก็เราเองก็มีความสุขด้วยที่เราได้ทำเพื่อเขาอะค่ะ
สนามเด็กเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามมากๆเลย
ขอบคุณค่ะที่ทำสนามเด็กเล่นให้ ให้มีความสุขหนูดีใจ สวยมากเลยค่ะ
ยังมีกิจกรรมอาสาจากมหาวิทยาลัยมหิดลอีกมากมาย รอให้เพื่อนๆได้ติดตาม ห้ามพลาดในรายการอาสาสร้างสรรค์ทาง Mahidol Teens สวัสดีค่ะ